สวัสดีค่ะ โอนะคะ เจ้าหน้าที่ประจำโครงการ The Living Ramkhamhaeng ค่ะ วันนี้นะคะเราพบกันในส่วนของหัวข้อที่ว่าหน้าที่นะคะของคณะกรรมการนิติบุคคลนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ
ก็แค่อยาก
หนึ่ง ควบคุมดูแลตรวจสอบ
คิดตรง
การบริหารและการจัดการนิติบุคคลอาคารชุด
ไหม ที่เธอจะ
จัดให้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี
ใจไม่ไหวถ้าได้เป็นแค่เพื่อนเธอ ช่วยบอกให้รู้ที
กำหนดนโยบาย
เหงาและ
รวมทั้งการออกกฎระเบียบและมาตรการต่างๆ
คง
เพื่อนอะแบบว่าเป็นแค่เพื่อนอะเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งที่อยากจะเช็ดเวลาแค่
พิจารณาและแก้ไขปัญหาหรือความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในอาคารชุด
ถามเป็นไปได้แค่ไหนก็เธอบอกเป็นได้แค่นั้นทำดีกับเธอแทบตายสุดท้ายเธอหายไปทั้งวัน
อนุมัติการเบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายภายใต้งบประมาณที่เกิดขึ้นในชุมชน อนุมัติการว่าจ้างต่างๆจากภายนอก ตั้งคณะกรรมการคนหนึ่งขึ้นทำหน้าที่เป็นผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุด กรณีไม่มีผู้จัดการ ยังไงแล้วถ้าสนใจในส่วนของการลงทุนคอนโด สามารถเข้าเยี่ยมชม The Living Ramkhamhaeng ได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ขอบคุณค่ะ